ของใหญ่ของยาวครับพี่น้อง ยินดี
แรมสี่กรุณาสแกนบัตร แรมสี่กรุณาสแกนบัตร แรมสี่สแกนบัตรสำเร็จ
ของใหญ่ของยาวครับ หวานเจี๊ยบพี่น้อง ของแท้ครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวขนเยอะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลเด้อพี่น้อง วันนี้ก็ประมาณนี้ครับหวานเจี๊ยบเลย งานลูกพ่วงเขาก็ จอดล้อครับล้อถัดดำครับ ล้อถัดลากออกครับ พี่น้องว่ามัน ของแท้ครับ ดำดำดำไหลบึ้มครับ ขึ้นทั้งรถทั้ง สู่แนวเลยครับ ไหล ขับลงแล้วล่ะพี่น้อง ไอ้ยา สุดยอด หล่นลงทีละ10 ตันครับ <laughs> จนสู่กระดกเลยพี่น้อง ไปมาอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้บ่ลงเสียไหลครับสกาวเคลียร์ลงเสียหน่อยครับ อันตรายครับหล่นลงน้ำข่างครับนี้ ไปแล้วครับ10 ตัน รถสกาวก็ไม่ค่อยดีวันนี้ครับ <laughs> แมคโคร คือส่งฟ้าวแต่เอา ล้ออ้อยไปครับพี่น้อง ดำไปแล้วครับ พามึงมานี่ครับพามึงเจ้าเทอ้อยนะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลกันนะครับ ประมาณถ้าได้ถึง45องศาครับ โลนลงเนี่ยครับ ติดยังครับติดโซ โซ่บ่หลุดดิ โซ่ท้ายบ่หลุด ไอ้ยะ หลุดแล้วล่ะพี่น้อง เอ้ ไอ้ นัดเดียวจอดครับ โซ่ท้าย <laughs> โซ่ท้ายเรียบร้อยครับ <laughs> ไปน้ำอ้อยแล้วมั้ง ลงหลายโพดครับพี่น้อง เนี่ยครับ ไหลไปเรื่อยครับ หวานเจี๊ยบ บ่มีหยังอธิบายนะพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องชมบรรยากาศครับ ของทีมงานผม 62 ตัวแรกเขาเป็นตัวใหญ่กว่าหมู่ครับ <laughs> วัยรุ่น100 โลเขา
แรมสองกรุณาสแกนบัตร
เต็มรถเลย
แรมสองกรุณาสแกนบัตร แรมสองกรุณาสแกนบัตร
ฝั่งนี้ก็รถ 100ล้ออยู่พุ่นครับหลายอยู่
แรมสองกรุณาสแกนบัตร
พอได้เห็นฮอดคำอยู่ครับ
แรมสองกรุณาสแกนบัตร
ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามน้ำในเด้อกับช่อง
แรมสองสแกนบัตรสำเร็จ
ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ นี่ครับเคลียร์ลงเรื่อยๆครับพี่น้อง มานี่ครับ เดี๋ยวนี้พิกัดคือโรงงานน้ำตาลมิตรผล เกษตรสมบูรณ์ครับ เกษตรสมบูรณ์ ถึงฤดูกาลอยู่ ปี 2566 ครับ 66 67 ครับ เขาเจ้าก็เริ่มเคลียร์ลงแล้ว เหลือบ่หลายครับเหลือบ่หลาย หวานเจี๊ยบด้วยพี่น้อง จักตันนาย ตาไว้ บ่เต็มที่วันไหนมันวะ <laughs> บ่ทันได้เต็มที่ พอได้ค่าเที่ยวนี่แหละครับ เพิ่นก็บ่ได้แบกหรอก <laughs> บ่แบกจักสิแดกอิหยังล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ขออภัยในการพูดบ่เพราะบ่ม่วนนำเด้อฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล มันก็มีประมาณนี้ครับงานหน้างานหพวกผมก็จอดล้อนี่ประมาณ70นาทีแหละครับจอดล้อลากครับ ก็ล้อมีรถเทรลเลอร์มีรถหยังปะปนกันไปครับหกล้อรถอีตุ๊กรถอีแต๊กไป มานี่เนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องฝาก พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลนี่เด้อ กะสุขสบายดีกันสุผู้สุคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้เหตุการณ์เหตุงาน หน้าเหตุการณ์เหตุงานนะพี่น้องกะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ